สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด กกต.ค้านยุบสภา เผยเหตุผล ยุบตอนนี้วุ่นวายแน่ แนะ รอกฎหมายเลือกตั้งเสร็จก่อน ยี่สิบเก้า สิงหาคม แหล่งข่าวจากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.กล่าวถึง กระแสการกดดันให้รัฐบาลยุบสภา ในขณะที่พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้ง สองฉบับใหม่ยังไม่มีผลบังคับใช้นั้น ว่าตอนนี้น่ะถือว่ายังไม่มีกฎหมายเลือกตั้งที่รองรับตามที่รัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมกฎหมายยังไม่พร้อม กกต.ก็ทำงานเท่าที่มีเครื่องมือเท่าที่มีกฎหมาย ทั้งนี้ในทางบริหารทางธุรการกกต.มีการเตรียมการไว้หมดแล้ว แต่ในทางกฎหมายนั้นกกต.ไม่มีอำนาจที่จะจัดการเลือกตั้งให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญที่แก้ไขเพิ่มเติมเป็น สี่ร้อย เขตได้ เพราะพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสสฉบับใหม่ยังไม่ประกาศใช้ นอกจากนั้นในส่วนของพรบว่าด้วยพรรคการเมืองหากยังไม่มีกฎหมายฉบับใหม่พรรคการเมืองจะต้องกลับไปทำไพรมารีตามกฎหมายเดิมที่ต้องมีการจัดตั้งสาขาพรรคทุกเขตที่จะส่งสมัครรับเลือกตั้ง มีสมาชิกพรรคร่วมทำ primary vote ซึ่งเมื่อดูข้อมูลของพรรคการเมืองแล้วโอกาสที่ทุกพรรคจะส่งผู้สมัครครบทั้ง สี่ร้อย เขตและเป็นไปด้วยความเรียบร้อยเป็นไปได้ยากทั้งนี้หากเกิดเหตุการณ์สุดวิสัยขึ้นน่ะในช่วงนี้ยังไม่มีกฎหมายเลือกตั้งที่รองรับตามที่รัฐธรรมนูญแก้ไขซึ่งมีหลายคนแสดงความเห็นว่าสามารถให้กกต.ออกประกาศหรือระเบียบแทนได้หรือให้ออกเป็นพระราชกำหนดแทนได้แต่ไม่มีใครกล้าเสี่ยงเพราะจะเป็นการเอาชาติบ้านเมืองไปเสี่ยงด้วยดังนั้นน่ะทางออกที่ดีที่สุดควรจะรอให้กฎหมายเกี่ยวกับการเลือกตั้งสองฉบับประกาศใช้ก่อนความคืบหน้าล่าสุดจตุพรปลุกม็อบ ยี่สิบแปด สิงหาคมหยุดอำนาจสามปอเชื่อบิ๊กตู่หวนนั่งนายกรัฐมนตรีไม่ง่ายเมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ศาลหลักเมืองคณะหลอมรวมประชาชนนำโดยนายจตุพรพรหมพันธ์และนายนิติธรล้ำเหลือหรือทนายนกเขาทำพิธีสักการะศาลหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์พร้อมแถลงข่าวการทำกิจกรรมในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมเพื่อขับไล่นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรี นายจตุพรกล่าวว่าหัวข้อกิจกรรมคือหยุดอำนาจสามปเพื่อนับหนึ่งประเทศไทยดังนั้น แม้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้พลเอกประยุทธ์หยุดปฏิบัติหน้าที่ นายกรัฐมนตรีซึ่งพวกเรานั้นไม่ประสงค์ที่จะกดดันศาลรัฐธรรมนูญโดยศาลนั้นจะวินิจฉัยอย่างไรก็สุดแล้วแต่ท่าน แต่ภารกิจของคณะหลอมรวม ยังไม่เสร็จสิ้นพลเอกประยุทธ์ก็ยังให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีรักษาการแทนนายกรัฐมนตรีเข้ามาทำหน้าที่ต่ออำนาจของสามปยังอยู่ เพียงแค่สลับมือประชาชนก็ยังถูกสร้างให้เกิดความแตกแยก จตุพรกล่าวต่ออีกว่าการเลือกตั้งยังอีกไกลมาก ทุกวันนี้กฎหมายลูกยังไม่เรียบร้อยตนขอเตือนไปยังพรรคเพื่อไทยให้มีสติว่า พลเอกประยุทธ์ยึดอำนาจมาจากพรรคเพื่อไทยแล้วจะออกแบบกติกาบัตรสองใบสี่ร้อยเขตหนึ่งร้อยหารซึ่งเป็นจุดแข็งของพรรคเพื่อไทยอยู่ดีๆจะคืนอำนาจที่ตัวเองไปยึดอำนาจมามันไม่ง่ายไปหน่อยหรือ ฉะนั้นน่ะควรจะเห็นความสำคัญของภาคประชาชนรวมถึงพรรคการเมืองอื่นเช่นเดียวกัน จตุพรยังกล่าวอีกว่าตนมองว่าการเลือกตั้ง ยังไม่เกิดขึ้น ประเด็นน่ะสวสองร้อยห้าสิบก็ยังอยู่ดังนั้นสิ่งที่สำคัญคืออย่าลืมการเมืองภาคประชาชนและการเมืองบนท้องถนน มุ่งเพียงแต่การเลือกตั้งและหวังว่าตัวเองจะชนะการเลือกตั้งก็ถือว่าชนะแล้วเหมือนครั้งที่แล้วก็ชนะแต่จัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ในที่สุดน่ะประชาชนเดือดร้อน และถึงแม้จัดตั้งรัฐบาลได้ก็ต้องถูกยึดอำนาจ จตุพรกล่าวต่ออีกว่าส่วนการให้สัมภาษณ์ของ พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกที่ยกย่องพลเอกประยุทธ์เป็นผู้นำสุภาพบุรุษลูกผู้ชายชายชาติทหาร และแบบอย่างที่ดี ตนมองว่าการกล่าวคำสดุดีของผบ.ทบ.เป็นคำไว้อาลัย และเป็นการกล่าวอำลาซึ่งกันและกันในงานศพ ก่อนวางดอกไม้จันทร์แล้วก็เผาในเวลาต่อมา ผมเชื่อว่าพลเอกประยุทธ์ไม่มีโอกาสกลับมาง่ายๆ เมื่อการเมืองเสียความชอบธรรมไปแล้ว อำนาจหลุดมือไปแล้ว ยากที่จะกลับมาแต่อำนาจยังอยู่ในมือสามปอหน้าที่ของเราคือต้องหยุดอำนาจสามปอไว้และนับหนึ่งประเทศไทย ในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมเวลา สิบหกนาฬิกาที่ลานคนเมืองขอเชิญพี่น้องประชาชนมาร่วมกันให้มากที่สุดนายจตุพรกล่าว ความคืบหน้าชัชชาติปลุกกกต.สร้างความเชื่อมั่นระบอบประชาธิปไตยไม่ใช่แค่จัดเลือกตั้ง เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาที่ห้องเทวกรรมรังรัก สโมสรทหารบกส่วนกลางถนนวิภาวดีรังสิตสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง โดยสถาบันพัฒนาการเมืองและการเลือกตั้ง ได้จัดให้มีการสัมมนานำเสนอยุทธศาสตร์ของนักศึกษาหลักสูตรการพัฒนาการเมืองและการเลือกตั้งระดับสูงรุ่นที่ สิบสอง โดยนายอิทธิพรบุญประคองประธานกกต.กล่าวเปิดการสัมมนาตอนหนึ่งว่า ถือได้ว่าการเปิดอบรมหลักสูตร พตส จุดหนึ่งสอง แม้จะเจอสถานการณ์โควิดแต่จัดอบรมได้ตามวัตถุประสงค์ทุกประการเชื่อว่าสิ่งที่นำมาในวันนี้ มาจากการระดมความคิดของนักศึกษาแต่ละคนทั้งนี้หลังจากผ่านการวิพากษ์โดยนักวิชาการผู้มีความรู้แล้วก็เชื่อว่าจะกลายเป็นเอกสารที่ทรงคุณค่าที่สถาบันการเมืองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นจะสามารถนำไปใช้เพื่อพัฒนาการเมืองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขต่อไปได้จึงจะนำมาซึ่งความมีเสถียรภาพทางการเมืองและการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน ขณะที่คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครกล่าวปาฐกถานำเรื่อง จากเล็กสู่ใหญ่ มองการเมืองและประเทศไทยแบบ สามร้อยหกสิบ องศาตอนหนึ่งว่าทุกคนสามารถเข้าสู่การเลือกตั้งได้คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.มีกฎที่ยุติธรรมไม่ได้ลำเอียงกับใครไม่ว่าจะมีพรรคหรือไม่มีพรรคหากคุณมีไอเดียและมีความตั้งใจสามารถชนะการเลือกตั้งได้ซึ่งคำว่าจากเล็กไปใหญ่เป็นคำที่ดีเพราะทุกอย่างมันต้องจากเล็กไปใหญ่ ไม่เฉพาะแค่การเลือกตั้ง ทั้งนี้วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม หกสอง ประมาณเกือบสามปีที่แล้วตอนนั้นน่ะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคิดว่าหลังจากเลือกตั้งใหญ่เสร็จคิดว่าจะมีการเลือกตั้งในต้นปี หกสาม จึงลุยเต็มที่รวมทั้งหาแนวร่วม มาช่วยกันออกไอเดียเริ่มแรกนะใช้แคมเปญว่า Better Bangkok แค่ตั้งชื่อก็ผิดแล้วเพราะเป็นภาษาอังกฤษสุดท้ายจึงเปลี่ยนแคมเปญมาเป็นทำงานทำงานทำงานดังนั้น การตั้งชื่อต้องคิดให้ดีว่าจะทำอย่างไรให้ติดใจคนซึ่งทุกคนรู้สึกว่าอยู่กรุงเทพต้องดิ้นรนเป็นความรู้สึกร่วมกัน คุณชัชชาติยังกล่าวต่ออีกว่าการเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นผู้นำข้าราชการและลูกจ้างประมาณ แปดหมื่น คน ต้องถามว่ารู้เรื่องดีพอหรือไม่ถ้ารู้เรื่องไม่ดีพอน่ะแล้วจะมากำหนดยุทธศาสตร์ได้อย่างไร โจทย์แรกคือ ต้องรู้เรื่องสิ่งที่อาสาจะมาทำแล้วดีหรือไม่โดยเฉพาะนักเลือกตั้งดังนั้นน่ะจำเป็นต้องหาความรู้เพิ่มเติมนี่คือหัวใจคือต้องมีความรู้เท่าเทียมกันกับตำแหน่งที่เราจะเข้าไปทำถ้าคิดจะไปลุยเอาข้างหน้านั้นมันเจ๊งเพราะสุดท้ายน่ะจะถูกนำโดยข้าราชการเพราะ เราน่ะรู้ไม่ละเอียดพอจึงต้องรู้พอที่จะไปนำเขาได้รวมทั้งต้องหาแนวร่วมผู้เชี่ยวชาญแต่ละด้านเข้ามาช่วยเข้ามาร่วมทีม สมัยป้ายหาเสียงที่จัดทำขึ้นน่ะ ของเรากลายเป็นของหายาก มีน้ำแดงบูชา มีการตามล่าหาป้ายชัชชาติตามถนนเส้นต่างๆเป็นวิธีการหาเสียงที่ ไม่น่าเชื่อเชื่อว่าต่อจากนี้น่ะ การเมืองจะเปลี่ยนจะเห็นป้ายหาเสียงขนาดเล็กประหยัดทรัพยากรไม่กีดขวางการจราจรป้ายเราน่ะยืนเด่นเป็นสง่า พายุมาก็แข็งแกร่ง ซึ่งแข็งแกร่งเพราะป้ายเล็กไม่รับลม ถ้าป้ายใหญ่เวลาพายุมาน่ะก็พังง่ายอีกทั้งป้ายยังสามารถนำไปรีไซเคิล ช่วยรักษาโลกได้อีกด้วยคุณชัชชาติกล่าว คุณชัชชาติยังกล่าวอีกว่าทั้งนี้การเมืองแบบใหม่น่ะต้องมีการทำโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์ม หากอยากสื่อสารเข้าถึงทุกช่วงทุกวัย ต้องมีทุกช่องทางอย่าง Facebook คือ คนอายุเยอะส่วน Instagram และ Twitter นั้นคือคนรุ่นใหม่ หรือเด็กจบใหม่และ TikTok จะเป็นกลุ่มเด็กที่สามารถเจาะกลุ่มเด็กแปดขวบเพื่อไปบอกกับพ่อแม่ ให้ลงคะแนนเสียงได้เช่นกันซึ่งตนคิดว่าการได้รับการเลือกตั้งเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้คะแนนเสียงมาจากการหาเสียงในโซเชียลมีเดียกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเป็นการเมืองในรูปแบบใหม่ เพราะการทำงานการเมืองนั้นต้องหาวิธีการสื่อสาร แม้เราจะทำงานหนักหรือมียุทธศาสตร์ที่ดีแต่สื่อสารไม่ได้ก็ไม่มีประโยชน์ซึ่งการเมืองสมัยใหม่นั้นต้องเข้าถึงคนมากขึ้น ขณะเดียวกันจะต้องเปิดเผยข้อมูล จะทำให้ประชาชนมามีส่วนร่วม ในการตรวจสอบมากขึ้นนอกจากนั้นอ่ะการใช้แพลตฟอร์ม ทัฟฟี่ฟองดู เป็นการเปลี่ยนจากราชการโดยใช้แพลตฟอร์มที่ช่วยแก้ปัญหาประชาชนได้เร็ว และสามารถประสานงานการทำงานกับหน่วยงานอื่นๆได้รวดเร็ว อนาคตจะใช้เป็นแพลตฟอร์มเชื่อมทั้งประเทศได้เลย คุณชัชชาติยังกล่าวอีกว่าตนเชื่อเรื่องของการทำจากเล็กไปใหญ่แม้งานกรุงเทพมหานครจะถือเป็นงานเล็ก แต่งานไม่ได้มีอยู่แค่นี้เพราะสร้างความมั่นใจความเชื่อมั่นให้กับ ระบอบประชาธิปไตยว่าเป็นระบอบที่ทรงพลังที่จะสามารถเลือกคนที่ดีและให้คำตอบกับประเทศ เพราะที่ผ่านมาน่ะ คนหมดหวังกับระบอบประชาธิปไตย หมดหวังกับระบอบการเลือกตั้ง ดังนั้น หน้าที่จึงต้องสร้างความเชื่อมั่นให้กับระบอบ เพื่อ ให้โปร่งใสมีประสิทธิภาพและตอบโจทย์ ขณะที่หน้าที่ของกกต.ไม่ใช่แค่จัดการเลือกตั้ง แต่ต้องสร้างความเชื่อมั่นในระบอบประชาธิปไตย และสร้างความโปร่งใส เพื่อให้คนรุ่นใหม่ ไม่ได้รู้สึกว่านักการเมือง น่ารังเกียจ นั่นคือการสร้างระบบ จากฐานรากประชาธิปไตย มีความหมายและสร้างคำตอบให้กับประเทศได้ คุณชัชชาติกล่าว